โอเค สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการเราจะเอาลิงก์ออกมาในการที่เราจะใช้งานในการไปทำคลิปโปรโมทไลฟ์สดแล้วเอาลิงก์นะครับไปแปะทุกที่ได้ยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับจะมาแนะนำวิธีการนำลิงก์นั้นออกมาใช้งานกันก่อนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้ทุกท่านนะครับผมเข้าไปนะครับที่ Line OA ของเรานั่นเองนะครับLine OA ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ เราก็จิ้มเข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับมันจะมาที่หน้านี้นะครับ ให้ทุกคนครับกดจิ้มไปที่คำว่าเพิ่มเพื่อนนะครับ พอจิ้มไปที่ว่าเพิ่มเพื่อนเรียบร้อยนะครับ ให้เราทุกคนครับเลื่อนลงมานะครับ มันจะมีคำว่าสร้างลิงก์อยู่ตรงนี้นะครับ สร้างลิงก์อยู่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ตรงนี้ให้เราจิ้มเข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นครับให้กดคำว่าคัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับปึ้ง นะครับ แล้วทีนี้เราก็เอาลิงก์นะครับ ไปแปะไว้นะครับ เวลาเรา ทำคลิปเวลาเราไลฟ์สดหรือว่าแม้กระทั่งเราจะไปแปะหน้าช่อง TikTok แบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเอาไปแปะได้เลยอย่างตัวนี้ บ้าขออนุญาตนะครับ เอาไปแปะไว้สักที่นะครับ เวลาใช้งานมันจะได้สะดวก หรือเราอาจจะโน้ตเอาไว้แบบนี้ก็ได้นะครับ นะครับลิงก์นี้นะครับเป็นลิงก์ที่เราจะเอาไว้รับคนในการเข้ามาในการทำงานกับเรานั่นเองนะครับเนี่ยครับลิงก์นี้นะครับ เราก็ลองอาจจะลองกดจิ้มลองเช็คดูนะครับ อย่างในที่นี้ก็ลองจิ้มลองเช็คดูนะครับทีนี้เราลองเช็คดูทุกอย่างสิครับว่ามันครบหรือเปล่านะครับ ที่เราได้รับมานะครับมันจะมีตัวข้อความต้อนรับนะครับ ที่จะเป็นแบบยาวๆเลยนะครับ แล้วก็ ถ้าอันนี้ผ่านนะครับ ทีนี้เรามาเช็คในส่วนของ rich menu ด้วยนะครับrich menu คือตรงไหนก็คือตรงนี้ครับ ที่เป็นแผ่นป้ายโฆษณา เราก็ลองเช็คดูว่ามันขึ้นปกติไหม ตัวข้อความต้อนรับขึ้นปกติไหมนะครับ เราก็ลองเช็คดูนะครับ ซึ่งอันนี้ครับเขาเรียกว่ามุมมองหน้าบ้านนะครับ เราก็ลองจิ้มลิงก์เข้ามาดูนะครับ ว่ามันมีตรงไหนผิดพลาดประการใดหรือเปล่านะครับ ก็ลองเช็คก็ลองตรวจสอบดูนะครับทีนี้ก็ถือว่าหน้าบ้านเรา โอเค เรียบร้อยแล้ว เวลาคนจิ้มเข้ามาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับ ผมไปแปะลิงก์นะครับ ว่าเอ้ยถ้าเป็นใน TikTok ล่ะ เราจะแปะลิงก์เนี่ย เราจะเอาลิงก์เนี่ยในการทำธุรกิจของเราในการให้เขาจิ้มเข้ามาเพื่อที่จะเข้ามาอยู่ใน Line OA ของเราเนี่ย เราแปะยังไงแปะแบบไหนครับ ตามมาได้เลยนะครับ นะครับ อันดับแรกก็ให้พี่ๆทุกคนครับ ให้ทุกท่านเลยนะครับ Copy ลิงก์นี้มาก่อนนะครับ Copy ลิงก์นี้มาอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เข้าไปใน TikTok นะครับอันนี้เป็นวิธีแปะลิงก์ใน TikTok นะครับ เราเข้าไปที่ใน TikTok เนาะ TikTok ตัวนี้ TikTok นะครับทีนี้พอเราเข้ามาในช่องของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยมันจะมีตอนแรกมันจะยังไม่มีลิงก์ตรงนี้นะครับเนาะ วิธีการเพิ่มนะครับ ให้เรา กดไปที่นะครับ แก้ไขโปรไฟล์นะครับ ปึ้ง ให้เรากดแก้ไขโปรไฟล์ พอแก้ไขโปรไฟล์เรียบร้อยครับ มันจะมีปุ่มหนึ่งครับ ที่ขึ้นว่าเว็บไซต์นะครับ ถ้าเป็น TikTok ครับ เงื่อนไขในการที่จะมีช่องนี้ได้นะครับ ก็ต่อเมื่อมีคนครบ 1,000 นั่นเองนะครับเราจิ้มเข้าไปในนี้นะครับตอนแรกมันจะว่างๆแบบนี้เลยนะครับ ปึ๊บตอนแรกมันจะว่างๆแบบนี้นะครับปึ๊บเนี่ยว่างแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้ให้เราจิ้มเข้าไปนะครับ ปึ้งนะครับ และทีนี้เรากดวางลิงก์ได้เลยครับผมกด ค้างไว้นะ แล้วก็กดวางนะครับ แล้วทีนี้เราก็กดบันทึกได้เลยครับผม ขวาบนตรงนี้นะ ทีนี้เราก็กดบันทึกปึ้งได้เลยนะครับทีนี้พอเรากลับมาดูที่หน้าช่องนะครับ มันก็จะโผล่มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เก็ตไหมครับทุกคน ทีนี้นะครับจบไปแล้วนะครับ ในการที่เราวางลิงก์นะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนครับไปวางลิงก์ในแอปอื่นๆบ้างนะครับในที่นี้ก็ยกตัวอย่างเป็น Facebook Post ละกันนะครับFacebook Post นะครับ เราก็จิ้มเข้าไปได้เลยนะครับ สมมุติว่าเราโปรโมทสังกัดต่างๆนะครับเราลองเลือกภาพที่เป็นการโปรโมทสังกัดต่างๆนะครับเนาะ ยกตัวอย่างเช่น เราลองหารูปดูเนาะ แบบนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ในการโปรโมทสังกัด เราก็พิมพ์ไปเลยครับ ว้าวสุดยอดมากเลยแบบนี้นะครับ สุดยอดมาก สุดยอดมากครับ แบบเนี้ย แล้วก็เราก็อาจจะทิ้งลิงก์ไว้ สมมติว่าเราพิมพ์ยาวๆไปเลยนะครับ ใคร สนใจนะครับ จิ้มลิงก์สมัครฟรี ที่นี่ ได้เลย จ้า แบบนี้นะครับ แล้วเราก็วางลิงก์ของเราครับ ลงไป ปึ้งนะครับ เท่านี้ครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย นะครับ เราก็กด ถัดไปแล้วก็โพสต์ได้เลยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของการโพสต์ Facebook นะครับกดถัดไป แล้วก็กดโพสต์ได้เลยนะครับเราก็กดโพสต์ได้เลยนะครับ ปึ้งนะครับ ลงไปนะครับในที่นี้บอสขออนุญาตไม่กดละกันนะครับเอาเป็นว่าเนี่ยครับการแปะคือเราก็แปะลงไปในโพสต์ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวลิงก์มันจะขึ้นให้เราเองนะครับผม โอเค เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการที่เราจะเอาลิงก์ออกมานะครับ ในการให้คน จิ้มลิงก์นะครับ ไม่ว่าจะเราเอาไปแปะไว้ที่หน้า TikTok หรือเอาไปแปะไว้ในโพสต์ต่างๆนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเป็นอันเรียบร้อย แล้วก็ เป็นการเช็คหน้าบ้านด้วยนะครับ เราต้องเช็คก่อนนะครับ ว่าหน้าบ้านเป็นยังไงเป็นแบบไหนนะครับ ก็จิ้มลิงก์เข้าไปดูตัวเราเองได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีวิธีเพิ่มเพื่อนอีกแบบหนึ่งครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะแจ้งเขาได้เช่นเดียวกันนะครับเนาะ วิธีการนะครับให้เรามาที่Line OA เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ให้เราแทนที่เราจะใช้ลิงก์ใช่ไหมบางทีเราอาจจะไม่สะดวกใช้ลิงก์ให้เราจำเลขนี้ไว้นะครับ แล้วให้เราเอาเลขนี้ครับไปกรอกในไลน์นะครับทีนี้เราลอง test ดูเลยแล้วกันครับ อย่างในที่นี้มันขึ้นว่า @111 b b g j j a นะครับเราจำไว้นะครับทีนี้เราเข้าไปที่ไลน์ปกติของเรานะครับ เข้าไปที่ไลน์ปกติตัวนี้นะ คือวิธีการเพิ่มเพื่อนมันมีหลายแบบนะครับเนาะทีนี้เดี๋ยวเราเพิ่มตัวที่เป็น Line Official Account อ่ะด้วยวิธีการนี้กันดูนะครับอ่ะอันดับแรกนะครับ ผมก็ไปที่หน้าหลักก่อนนะครับ หน้าหลักก็คือตัวนี้นะปึ๊บอ่ะไลน์ก่อนนะครับอ่ะโอเคหน้าหลักนะครับ ไปที่หน้าหลักตรงนี้นะที่เป็นรูปบ้านนะครับ และทีนี้ก็คือกดเพิ่มเพื่อนปกติได้เลยนะครับ เพิ่มเพื่อนตรงนี้นะครับ ขวาบนนี้จิ้มไปเลยนะครับ ทีนี้กดนะครับ ค้นหานะครับ ค้นหานะครับ ปึ้งเข้าไป แล้วทีนี้เราก็ใส่ตัวเมื่อกี้ครับที่เราจำมานะครับ ก็คือ at นะครับ111แล้วก็ถ้าเราจำไม่ได้เราดูตรงนี้ครับ B G J J A B G J J A เนาะอยู่ไหนเอ่ยพิมพ์ไปครับ B G J J A เราลองค้นหาดูครับทีนี้ค้นตรงนี้ได้เลยนะครับ เรากดค้นปึ้งมาแล้วนะครับ มาแล้วเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมมันสามารถทำได้หลายวิธีซึ่ง2วิธีนี้ครับ1ก็คือใช้ลิงก์นะครับ2ก็คือมาค้นหาเอาแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วแต่ว่าเราจะสะดวกแบบไหนนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นแบบวิธีการนี้นะครับที่ให้เขาค้นหาแบบนี้ครับ เนี่ยที่ให้เขาค้นหาแบบนี้คือใช้ในกรณีที่เราอาจจะไปเขียนใส่กระดาษไว้นะครับ เขียนใส่กระดาษไว้แล้วก็เวลาเราไลฟ์สดเราก็โชว์ที่เราเขียนไว้อะครับ ขึ้นมาให้เขา add ตามนี้ได้เลยนะครับ หรือจะให้เขาจิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ก็ได้เลือกเอานะครับ ถ้าเป็นใน TikTok ว่าเราอยากจะใช้วิธีการไหนที่เราอยากจะนำเสนอสื่อสารออกไปให้คนเข้ามาใน Line OA ของเรามากที่สุดนั่นเองนะครับเนาะเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเป็นอันเรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปได้เลยครับ